ครับวันนี้ โรงเจฮกง่วนตั๊วปราณบุรี เฮ้ยเล่นอะไรจ๊ะ เจ๊เอาจริง เจ๊เอาจริงเว้ย วันนี้ลุงใหญ่มีโอกาส มาที่ โรงเจฮกง่วนตั๊วนะครับ ก็จะกินเจให้ดูสักสองคำ รู้ว่าลุงใหญ่กินเจจริงๆด้วย แต่เจนี่เขากินแน่นอน แต่ลุงใหญ่ก็กินครับ นี่เป็นสาหร่าย ทะเลเหรอ ใช่สาหร่ายทะเลไหม ใช่เหรอ อ๋อสาหร่ายทะเล มีสไป โรเนน่าน้ำจืด
วันนี้มีแม่ผัดบวบ
นะ ใช่ไหมสไปโรเนน่า สาหร่ายญี่ปุ่น สาหร่ายไทย สาหร่ายหางกระรอก
เอาค่ะผัดบวบ แปะนั่งเรียบแปะ
<laughs>
นั่งเลยนั่งเลย
น่าสนุกนะ เจ10 วัน 7 วัน กินเจทำให้จิตใจสะอาด ร่างกายก็ดี สุขภาพจิตก็ดีเจ๊หน้าตาสดใส เจ๊กินเจทุกปี เจ๊จ๋า เจ๊ก็กินเจทุกปี ลุงใหญ่ก็กินทุกปีกินวันเดียว อ้าว มีน้ำผึ้งเจไหม เออ เหรอ น้ำผึ้งเจต้องบีบให้เห็นด้วยนะ บีบให้เห็นหน่อยเดียวพอ บีบบีบจับจับให้เห็น นิดเดียว
ขวด
เอาครึ่งขวด เอ้ยเอาขวดหนึ่งสิ เอาครึ่งขวดได้เหรอนี่คนบีบ คนบีบเหรอ มือบีบเหรอ มือบีบบีบน้ำผึ้ง <laughs> น้องไปกินข้าวลูก
แฟนก็ทำงานอยู่นี่
อ๋อเป็นพนักงานเหรอ เป็นพนักงานกินทีหลังฮะ กินทีหลังเหลือหมูไว้เยอะฮะ ฮะหนูเป็นพนักงานกินทีหลังดูเปล่าที่ลุงถ่ายหนูขายผึ้งดูเปล่า ไม่แน่ออนทัวร์ จำได้ เปิดดูนะใน YouTube โทรศัพท์ใครก็ได้นะ อ้าว ลุงใหญ่ลืมกินเจ กินเจต้องกินอย่างนี้เดี๋ยวลุงใหญ่กินให้ดูสองคำ อ้าปาก มีบวบด้วย เจ๊กินเจอย่างเดียว ดูที่มีอะไรทานบ้าง มีมะเขือด้วย มีมะเขือมีเต้าเจี้ยว มีพริกด้วย ไม่มีหมูหยอง ไก่ทอดมะเขือ เรานั่งโต๊ะแรกนี่ก็ดีนะ พนักงานเสิร์ฟมาถึงแล้วจับปั๊บจับจะลงเลยลืมไว้ ปีนี้มีผู้ชายมาเป็นพนักงานเสิร์ฟหลายคน อย่า ทำไมต้องไปกินร้านอุดมโภชนามื้อละ850แบบนี้ก็กินได้นะ ทำให้ปูตายด้วย แต่ละคนหน้าตาแช่มชื่นนะฮะคนที่กินเจ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่ายครับโดยลุงใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรี ผ่านปราณบุรีสามร้อยยอดหัวหินอย่าลืมเปิดวิทยุที่คลื่น 93.25 ฟังทุกต้นชั่วโมงครับลุงใหญ่อ่านสปอร์ต 17 ถึง 19 ลุงใหญ่พูด ขอบคุณมากครับ